ตัวมาได้ รวมถึงคำให้การของพยานที่สอบไปแล้วประมาณ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ
10 ปาก ในจำนวนนี้มีพยานที่เห็นคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากหมู่บ้านที่อยู่ไม่ไกลจุดเกิดเหตุ
มาวาดรูปตาของ คนนะคะ งั้นเราไปดูกันเล
ซึ่งฝ่ายสืบสวนอยู่ระหว่างไปติดตามหาเบาะแส
ยไปเลย
ตำรวจเชื่อว่ามีการเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วก็ดูลู่ทางก่อเหตุซึ่งเป็นไปได้นะครับทั้งเรื่องที่คนร้ายมาดูลาดเลาไว้ก่อน
อันนี้เราก็จะวาดเป็น ตาตรงนี้ก่อนเลยนะคะ
หรืออาจจะมีคนในมีส่วนร่วม นอกจากนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามตัวอดีตพนักงานของบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยทำงานที่ธนาคารและลาออกไปก่อนหน้านี้
งั้นเรามาวาดกันนะ
มาสอบสวนว่ามีส่วนร่วมในการก่อเหตุหรือไม่
เราก็วาดได้ ตาตรงนี้ก็วาด
ซึ่งจากพยานหลักฐานที่ตำรวจรับมาในขณะนี้นะครับทำให้พอรู้เบาะแสคนร้ายแล้วแต่ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้ครับ
บางคนก็วาดไม่เป็นบางคนก็วาดเป็นเนาะ
ตำรวจนครราชสีมานะครับจับกุม2เยาวชนชายก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ที่สถานีรถไฟจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ถ้ากล้องสั่นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับขณะที่เยาวชนชายอายุ 16 ปี
บางคนก็วาดไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะ
และก็ 17 ปี ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ที่สถานีรถไฟจังหวัดนครราชสีมา
เพราะว่าถ้าเราวาดตาเล็กๆก็วาดไม่เป็นเนาะ
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับไปจอดไว้เพื่อเดินทางกลับไปที่จังหวัดอุบลราชธานี กลับมาเนี่ยพบว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยหายไปแล้วนะครับ
เราก็จะวาดเป็นรูปกับตาใหญ่ๆ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมาจับกุม2เยาวชนชายที่ก่อเหตุได้จากภาพกล้องวงจรปิด ขณะที่2คนได้ย้อนกลับมาที่สถานีรถไฟ เพื่อหวังว่าจะก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์อีกรอบนะคะ แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจดจำใบหน้าได้ ผู้ต้องหาทั้งสองคนรับสารภาพนั่งรถไฟไปฟรีที่ไปจังหวัดขอนแก่นค่ะ มาเที่ยวที่นครราชสีมาไม่มีเงินกินข้าวแล้วก็ติดสารระเหย จึงวางแผนขโมยรถจักรยานยนต์ไปขาย ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้ขยายผลจับกุมแก๊งค้ารถจักรยานยนต์ดังกล่าวด้วยนะคะ ไปกันที่การปราบปรามแก๊งค้ายาบ้านะคะ เจ้าหน้าที่ได้ปิดด้วยการไล่ แก๊งค้ายาบ้า จนเกิดการปะทะกันทั้งทหารแล้วก็ตำรวจบาดเจ็บที่จังหวัดน่านด้วยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหลายฝ่ายเองก็บอกว่าต้องเน้นการข่าวมากขึ้นเพื่อจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับพร้อมกับการเข้าไปจัดระเบียบหมู่บ้านใหม่ติดตามจากรายงานเลยครับ
มันขึ้นก่อน
หลังจากชุดปฏิบัติการไล่ล่าปิดล้อมจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดหมู่บ้านห้วยน้ำเมายาอำเภอเมืองน่าน เกิดการยิงประทะกันจนเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจบาดเจ็บ 14 นาย หนึ่งในนั้นคือพันเอกเศรษฐพลเกตเต็ม หัวหน้าชุดปฏิบัติการถูกยิงที่ศีรษะและหน้าอกบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้เราก็วาดเป็น
ขณะที่นายเอื้อควรแซ่เจ้าหรือฉายาต้นยาวหัวหน้าแก๊งค้ายาถูกวิสามัญฆาตกรรมหลังยิงต่อสู้
ตาอย่างนี้ให้หมดนะคะงั้น ถ้าเราวาดเสร็จมาดูกันเล ย
เจ้าหน้าที่ระบุมีหมู่บ้านชาวเขาอีกหลายแห่งมี
หลายพื้นที่ทางภาคอีสานขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับบอกว่าสัปดาห์หน้าทั่วไทยอากาศจะร้อนขึ้นอีกกลับมาติดตามกันสักครู่นะครับ
เราก็วาดตรงนี้เสร็จนะคะจะเป็นแบบนี้เลย นะคะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะวาดเป็นขนตาที่อ่อนๆสวยๆนะ คนคงจะวาดเป็น
ไม่ดีแน่ มานี่เลยวีต้าเบอร์รี่มีวิตามินเอสูงช่วยในการมองเห็น ดื่มวีต้าเบอร์รี่ทุกเช้า ใครๆเขาก็เลิกใช้ถุงพลาสติกกันหมดแล้ว ไม่รู้เหรอ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม จากจีน
เราก็ได้เป็นขนตาที่ขี้เหร่มากค่ะ นะ
เหมือนตาซูเปอร์ฮีโร่เลยนะคะ งอนๆ นะ อันนี้ก็น่าจะใกล้จะว่าน่าจะเสร็จแล้วนะคะ
เราก็จะวาดเป็นคิ้วอะ ถ้าเราวาดคิ้วเสร็จแล้วจะมาดูกันเลย ไปเลย เสร็จแล้วงั้นวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายกับภาพนี้เลยค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเราสองคนนะคะ วันนี้
บ๊าย บาย